The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law of karma.
เข้าวัดเมื่อปี 2541 ขณะนั้นอายุได้ 14 ปี ลูกก็ได้มาเจอหมู่คณะ เพราะญาติที่อเมริกาชักชวนให้มางานบุญใหญ่ เมื่อวันคุ้มครองโลก 22 เมษายน 2541 หลังจากนั้นลูกก็มาวัดบ้าง แต่ก็ไม่ได้จริงจังอะไรมากนัก ลูกน่ะเป็นวัยรุ่นที่ไม่ชอบเที่ยวกลางคืน เธอเป็นคนดี เสียแล้วตอนที่ว่าแต่ชอบเที่ยวกลางวัน เหล้าไม่ดื่ม ผับบาร์ไม่เที่ยว การพนันเล่นไม่เป็น ดูเหมือนลูกจะเป็นเด็กดีคนหนึ่ง แต่มีสิ่งหนึ่งที่ลูกอยากลอง แล้วลูกก็ลอง เมื่ออายุ 16 ปี ลูกเริ่มมีความสัมพันธ์กับแฟนคนแรก แต่แล้วไม่นานแฟนของลูกก็ไปมีผู้หญิงอื่น เราจึงเลิกกัน ลูกเสียใจมาก จึงมีทิฏฐิว่า ยูมีได้ไอก็มีได้ หลังจากนั้นลูกก็เริ่มปล่อยตัว ปล่อยใจไปลองคบคนอื่น แล้วก็มีความสัมพันธ์กับคนแปลกหน้ามากมาย คนแปลกหน้าเหล่านี้ลูกติดต่อได้จากเว็บไซต์อินเทอร์เน็ตหาเพื่อน แม้ว่าได้พบเจอกันเพียงครั้งแรกลูกก็มีความสัมพันธ์ได้ จากนั้นลูกก็มีความสัมพันธ์กับคนต่างๆอย่างต่อเนื่อง โดยที่พ่อแม่นั้นไม่ได้รู้เลย เพราะลูกมีคอมพิวเตอร์อยู่ในห้องส่วนตัว จะทำอะไรก็ได้ ไม่มีใครว่า ยิ่งตอนปิดเทอมจะไม่มีใครอยู่บ้านเลยมาพ่อแม่ฟังไว้ให้ดีนะจ๊ะ ลูกจะอยู่บ้านคนเดียว ลูกก็จะจัดคิวนัดเพื่อนๆไว้เลย วันจันทร์นี้ วันจันทร์ A อังคาร B นี่ พุธ C ไล่เรื่อยไปเลย ลูกหลงระเริงกับเรื่องไม่สมควร เหล่านี้ จนกระทั่ง ลูก เลิก เพราะลูก มดลูกอักเสบ ตอนอายุเพียงแค่18 ปี เลิกตอนนั้นนะ ความลับจึงถูกเปิดเผย แม่ รู้ความจริง ท่านเสียใจมาก ที่ลูกใช้ชีวิตแบบปล่อยตัวปล่อยใจแบบนี้ แต่ทั้งคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่มีโอกาสได้มาควบคุมความประพฤติของลูกมากนัก เพราะท่านยังคงต้องทำงานหาเงินให้ลูกใช้ อย่างนี้นี่ หาเงินมาสร้างบารมีซะ ส่วนลูกจะใช้ก็ให้ไปหาเองถ้าเจอลูกอย่างนี้นะ อีกทั้งในช่วงนั้นลูกก็เป็นคนดื้อรั้นอย่างมากมาย ลูกจึงยังใช้ชีวิตไม่ต่างไปจากเดิมเท่าไหร่ พออายุได้19ลูกก็ได้คบหากับแฟนคนปัจจุบัน เขาอายุห่างกับลูก11 ปี เขาเป็นคนไม่สูบบุหรี่ แต่ชอบดื่มเหล้า รักเพื่อนฝูง มีความรับผิดชอบค่อนข้างดี ลูกก็ค่อนข้างจะปักใจในตัวเขา และเขาก็เชื่อใจลูกว่าลูกจะไม่กลับไปทำแบบเดิมอีก แต่จนแล้วจนไม่รอด เดือนกุมภาพันธ์ 2547 ลูกก็ได้รู้จักกับพี่อีกคนหนึ่ง ซึ่งติดต่อได้จากอินเทอร์เน็ต และลูกก็มีความสัมพันธ์กับเขา เขามีอะไรหลายอย่างที่ทำให้ลูกต้องเชื่อเขา พี่คนนี้เขาบอกว่าในอดีตชาติตัวเขาเป็นพญามัจจุราช ไม่ช้าคงเจอตัวจริง และบอกว่าลูกมีกุมารทองเทพ2 องค์ ประจำตัว เพชรกับไอ และคาถาหนึ่งบทเพื่อสื่อสารกับกุมารทองให้ได้ และลูกก็สามารถสื่อสารได้จริงๆโดยจะมีเสียงกระซิบอยู่ข้างหู และสุนัขหอนทุกคืนเป็นอยู่ประมาณ3 เดือนก็หายไป เพราะวันหนึ่งลูกบอกไปว่า สัมภเวสี เจ้าน่ะให้กลับไปหาเจ้านายของเจ้าเถอะ พอจบเสียงหมาเห่าหอนก็เงียบไป ตั้งแต่นั้นจนถึงวันนี้ลูกก็ไม่สามารถสื่อสารได้อีก พี่คนนี้บอกอีกว่าเมื่อไรก็ตามที่ลูกอยากจะสื่อสารกับกุมารทองนี้อีก ก็ให้มีความสัมพันธ์กับเขา ที่ลึกซึ้ง และลูกต้องมานั่งสมาธิและสวดคาถาที่พี่เขาให้ไว้ แต่ลูกก็ไม่ค่อยได้ติดต่อเขาอีก และก็ไม่ได้เจอตัวกันอีกเลย เดือนพฤษภาคม 2547 ญาติที่อเมริกา แนะนำให้ติดจานดาวธรรม เมื่อลูกได้ดูดาวธรรม ได้ฟัง case study แล้ว ก็รู้สึกว่าสิ่งที่ลูกทำไปน่ะมันเป็นบาป ลูกตั้งใจจะเลิกประพฤติตัวแบบเดิมอีก แต่เวลาที่ลูกนั่งสมาธิเรื่องเหล่านั้นก็ขึ้นมารบกวนจิตใจของลูกเสมอ ก็ต้องนั่งไปทุกวันนะลูกนะแล้วเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆหมดไปเองเนี่ยอย่าไปท้อ เดือนตุลาคม 2547 ลูกตัดสินใจขึ้นไปปฏิบัติธรรมที่สวนพนาวัด ผลการปฏิบัติธรรมก็ยังไม่ค่อยจะดีนัก ในช่วงที่อยู่พนาวัดพี่คนนั้นก็บอกว่า พี่พญามัจจุราช เขาได้ให้กุมารทองมาหาและอยู่กับลูกตลอดทั้งวัน แต่กุมารทองไม่สามารถสื่อสารกับลูกได้ จึงไปแกล้งผู้หญิงที่นอนบ้านเดียวกันให้ร้อง เพื่อสื่อสารให้ลูกทราบ ต่อมาพี่คนนี้บอกว่าบุญของลูกใกล้หมดแล้วพี่พญามัจจุราชเนี่ย เพราะลูกทำตัวไม่ดีทั้งๆที่เคยสัญญาว่าจะไม่ทำอีก และถ้ายังทำไปเรื่อยๆชีวิตของลูกกับแฟนคนปัจจุบันจะตกต่ำซึ่งก็จริงเดิมทีแฟนของลูกมีฐานะ หน้าที่การงานที่ดีมากๆอยู่ในระดับผู้บริหาร แต่ช่วงหลังที่ลูกทำพฤติกรรมผิดศีลข้อ3ไปเรื่อยๆตอนนี้แฟนต้องหยุดพักงานมา3 เดือนแล้ว และพี่เขาบอกว่าหากลูกยังทำตัวไม่ดีลูกจะไปลงอเวจี ส่วนแฟนก็จะไปอบายภูมิ ลูกจะกระทำสิ่งใดดีคะที่จะให้ชีวิตดีขึ้น เขามั่วจ้ะเขามั่ว ปัจจุบันลูกลาออกจากมหาวิทยาลัยเนื่องจากเรียนไม่ไหว และหมอตรวจพบว่าลูกเป็นวัณโรคปอด เพราะเดินทางด้วยรถเมล์เป็นประจำ สุขภาพลูกอ่อนแออยู่แล้ว ปัจจุบันก็ยังต้องทานยารักษาตัวอยู่ค่ะ คิดว่าคงจะแข็งแรงขึ้นแล้วได้ไปเข้ามหาวิทยาลัยในปีหน้า คำถามบุพกรรมใด ทำให้ลูกต้องวนเวียนและมีจิตคิดในเรื่องแบบนี้ ลูกควรปรับปรุงแก้ไขอย่างไร และลูกจะเลิกมีพฤติกรรมอย่างนี้ได้หรือไม่ ทำอย่างไรให้คนอื่นเขาเชื่อว่าลูกเลิกได้จริงๆ การใช้อินเทอร์เน็ตเป็นตัวนำทางไปสู่ความประพฤติที่ไม่ดี จะได้รับทุกโทษลงทัณฑ์ที่เกี่ยวเนื่องกับการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างไร ตอนนี้ลูกช่วยเผยแผ่ธรรมะทางอินเทอร์เน็ตอยู่ จะมีส่วนบุญลบล้างความผิด ได้บ้างไหม ลูกต้องสร้างบุญอะไรจึงจะช่วยลบล้างความผิดที่ผ่านมาได้ ช่วงวาเลนไทน์วัยรุ่นปัจจุบัน มีค่านิยมแสดงความรักด้วยการมีความสัมพันธ์กัน จะมีวิธีแก้ไขได้อย่างไร ลูกควรจะบอกเพื่อนๆอย่างไรคะ ทำไมสุขภาพลูกจึงไม่แข็งแรงเป็นมดลูกอักเสบและวัณโรคปอด เมื่ออายุ15 ปีลูกได้รับอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ที่ลูกขับอยู่ ชนกับรถกระบะ กระดูกไหปลาร้าหัก3 ท่อน ตั้งดามเหล็กเกือบ2 ปีจึงเอาเหล็กออกได้ เป็นเพราะกรรมอะไรคะ ทำไมแฟนของลูกไม่ชอบเข้าวัด แต่ชอบให้เงินกับมูลนิธิเด็กมากกว่า แต่จะมีวิธีอย่างไร ที่จะทำให้เขาเลิกดื่มเหล้าแล้วก็เข้าวัด ลูกควรดำรงสถานะอย่างไรกับแฟนคนนี้ ลูกเคยสร้างบุญมากับเขาอย่างไรหรือไม่คะ พี่ที่บอกว่าเขาเป็นพญามัจจุราชนั้น จริงหรือไม่ เพราะอะไรเขาต้องบอกลูกอย่างนั้น และที่เขาบอกว่าแฟนลูกจะไปอบายภูมิ ส่วนลูกก็จะไปลงอเวจีจะเป็นจริงหรือเปล่า ลูกควรดำรงสถานะอย่างไรต่อไปกับพี่คนนี้ กุมารทองเพชรและไอซ์มีจริงหรือไม่ ทำไมตอนแรกลูกสัมผัสได้ แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่ได้แล้ว และผู้หญิง ที่พนาวัดได้ร้องขอความช่วยเหลือ เป็นเพราะกุมารทองจริงๆหรือ ทำไมคุณพ่อของลูกป่วยเป็นโรคเบาหวาน ไวรัสตับอักเสบบี ทำอย่างไรจะให้ท่านมาวัดได้คะ ส่วนคุณแม่ออกเงินกู้5% ต่อเดือน จะบาปไหม ท่านเองก็ใจบุญชอบช่วยเหลือคนที่เดือดร้อน แต่ทำไมจึงถูกพี่ชายของลูกผลาญเงิน แม่ถูกพี่ชายลูกผลาญเงิน ลูกและครอบครัวเคยมีบุญที่ได้ร่วมสร้างกับหลวงพ่อหมู่คณะมาบ้างหรือไม่ อย่างไรคะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วนำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปราจา ชาติหนึ่งในอดีตนานมากเป็นกับ ลูกน่ะ ได้เป็นผู้ชาย ในตระกูลที่มีฐานะดี แต่มีนิสัยเจ้าชู้ ได้แอบลักลอบผิดลูกเมียเขาด้วยความสนุก ตลอดมานะ เมื่อตายจากชาตินั้น ได้ไปลง มหานรกขุมสาม ทุกข์ทรมานอย่างยาวนาน จนผ่านขั้นตอนต่างๆมาถึงอุสธนรก ยมโลกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ขั้นสุดท้ายก็มาเป็นสุนัขตัวเมียอยู่ยาวนาน เช่นกัน คือเป็นสารพัดเป็นควายเป็นลาเป็น อะไรไล่เรื่อยมาเลยกระทั่งถึงมาเป็นสุนัขตัวเมีย กระทั่งมาเป็นมนุษย์ ก็มาเป็นโสเพณีอยู่ นาน หลายชาติทีเดียว หลักร้อย เป็นร้อยชาติ มีชีวิตทุกข์ทรมาน แล้วก็วนกลับไปตกในอบายมาหลายรอบแล้ว จนมาชาติหนึ่งกรรมเบาบาง ก็ได้มีโอกาสสร้างบุญในพระพุทธศาสนา จนกรรมเบาบางลงมาอีก คือหลังจากชาติที่ทำบุญในพุทธศาสนาแล้วเนี่ย ชาติถัดๆมาบางลงมาอีก จึงมาเป็นผู้หญิงธรรมดาแบบในชาตินี้ ได้เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบตามเข้ามานะ แต่ยังไม่เต็มที่ เขาตามมาเราก็มาเขาไม่ตามมาเราก็ไม่มาอะไรเงี้ย จนมาถึงในชาติปัจจุบันนี้ บุญเก่าก็ได้เป็นชนกกรรมนำมาเกิดในครอบครัวที่ดี แต่ด้วยความที่ลูกเสพสื่อผิดๆสื่อสีดำ และก็คบคนพาล จึงทำให้ถลำกลับไปในวงจรที่ไม่ดีอีก คบเพื่อนไม่ค่อยดีแล้ว ทำให้ผิดศีลทั้งข้อ3เที่ยว กลางวันอะไรต่างๆเหล่านั้น เป็นต้น จึงทำให้ใจยิ่งตกต่ำลงไปกับสังคมสิ่งแวดล้อมที่ลูกเสพคุ้น ลูกน่ะสามารถเลิกพฤติกรรมเหล่านี้ได้ ถ้าลูกได้เลิกลูกก็เลิกได้ คือลูกต้องเลิกคบ กับคนที่ชักจูงไปในทางต่ำน่ะ และให้หันมาคบกับคนดีที่มีศีลห้าเป็นอย่างน้อย ได้ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาอยู่เป็นหนึ่งนิด เมื่อลูกได้พิสูจน์ด้วยการกระทำอย่างแน่นอนและต่อเนื่อง โดยการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาทำสิ่งดีๆเนี่ย ก็จะทำให้ใครๆเชื่อว่าลูกหักดิบเลิกได้ แต่ถ้าลูกทำเป็นช่วงๆก็จะไม่มีใครก็เชื่อจ้ะ คือทำแค่ชั่วคราวถึงคราวชั่วก็ชั่วคือชั่วก็เป็นคราวๆอย่างนั้นเนี่ยอย่างนี้ใครๆเขาก็ไม่ค่อยจะเชื่อ นะจ๊ะ การใช้อินเทอร์เน็ตนำทางไปสู่ความประพฤติที่ไม่ดี ก็จะทำให้มีแต่ความเสื่อมเกิดขึ้น เช่นเสื่อมเสียทรัพย์ชื่อเสียง สุขภาพอนาคตครอบครัวกระทั่งเสียผู้เสียคน เสียความเชื่อถือของบุคคลรอบข้าง อีกทั้งตายแล้วก็จะไปสู่มหานรก ตามกรรมที่ตัวได้กระทำไว้ เช่นไปตกมหานรกขุมสามเพราะกาเม เจ้าชู้ ขุมห้าเพราะสุราเมรัยบุรี ขุมหกเพราะการมนัน ขุมเจ็ดเพราะเที่ยวกลางคืนเป็นต้นมันก็จะจูงกันไปอย่างนี้มีโอกาสจะไปทำอย่างนั้น ก็จะทำให้ต้องไปท่องเที่ยวอยู่ในมหานรก ลูกน่ะสว่างมาเกิดแล้วก็ไม่ควรจะมืดไปจ้ะ ต้องสว่างมาแล้วก็สว่างไป ต่อมาลูกได้ใช้อินเทอร์เน็ตมาในทางธรรมะ ก็เป็นสิ่งที่ดี ถ้าลูกทำได้ตลอดไป แล้วก็ลูกจะต้อง หมั่นสั่งสมบุญในการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาอย่างจริงจัง ให้ได้ตลอดไป ก็จะทำให้บุญเนี่ยชิงช่วงไปส่งผลก่อนที่บาปจะช่วงชิงไปส่งผลจ้ะ ต้องรีบทำนะลูกนะ รีบด่วนจีเลยนะ ช่วงวันวาเลนไทน์นะวัยรุ่นมีค่านิยมเรื่องความรัก แล้วก็สร้างค่านิยมใหม่เรื่องความรัก และมีเพศสัมพันธ์กัน ถือว่าเป็นค่านิยมที่ผิดมากๆที่ยอมเสียตัวกันในวันนั้น โอ้ต่อไปจะมี สาวพรหมจารีหรือเปล่าเนี่ย เพราะความรักเป็นของสูงส่ง ไม่ใช่ของสัมสอนแบบสัตว์เดรัจฉาน เราจะต้องมอบสิ่งนี้ให้กันและกันต่อเมื่อ เราจะมอบสิ่ง สงวนเนี่ย ให้แก่กันและกันกันต่อเมื่อ ได้ตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันเพื่อสร้างบารมี แล้วก็ยกฐานะจากการเป็นแฟนกันมาเป็นสามีภรรยาอย่างถูกต้อง ถูกศีลธรรมและกฎหมาย เราจะต้องถูกยกให้สูงขึ้นไปอีกในฐานะเป็นบิดามารดา เป็นพรหมของลูก เป็นพระอรหันต์ของลูก ที่จะมาเกิด ที่จะเกิดมาจ้ะ จะแก้ไขก็ต้องเลิกค่านิยมนี้แล้วก็ชวนกันเข้าวัด เพื่อศึกษาธรรมะ อีกทั้งอุทิศตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม แทนที่จะมาหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องกามารมณ์หรือสิ่งที่ไร้สาระในวัยรุ่น ก็จะทำให้ชีวิตมีคุณค่า และก็เป็นแบบอย่างที่ดีของโลก ดังนั้นก็ต้องช่วยกันบอกกันต่อๆกันไปนะลูกนะบอกกันต่อๆกันไปก่อนจนถึงวันวาเลนไทน์เนี่ย บอกซะ ลูกเป็นมดลูกอักเสบ และวัณโรคปอดเพราะ กรรมปัจจุบันเป็นหลัก ที่ลูกกระทำนั่นแหละ แต่ได้เอาสังขารไปถล่มทลายด้วยการเที่ยวกลางวัน และผิดศีลข้อ3หมกมุ่นในเรื่องกาม จึงทำให้ร่างกายเนี่ยอ่อนแอ เชื้อโรคซึ่งมีอยู่ในร่างกายอยู่แล้วก็ได้ช่อง ร่วมถล่มสังขารลูกด้วย เพราะฉะนั้นต้องเลิกซะนะลูกนะ เลิกด่วนจีเลย เมื่อลูกอายุได้15 ปี ได้ประสบอุบัติเหตุรถชนกัน จนกระดูกไหปลาร้าหักต้องดามเหล็กเกือบ2 ปีเพราะ กรรมในอดีตตอนที่ลูกเป็นโสเภณี ได้ทะเลาะกับโสเภณีในซ่องเดียวกัน ได้ยกพวกตบตีกัน แล้วก็ยุเพื่อนไปช่วยกันทำร้ายจนอีกฝ่ายบาดเจ็บหนัก กรรมนี้ตามมาส่งผลจ้า แฟนยังไม่ค่อยจะเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องเนื้อนาบุญ จึงยังไม่ชอบทำบุญกับวัด ก็ต้องค่อยๆอธิบายให้แฟนฟัง เพราะพื้นฐานใจเขาก็ใช้ได้เนี่ย ส่วนการที่แฟนชอบทำบุญกับมูลนิธิเด็กก็เป็นสิ่งที่ดี ให้เขาทำต่อไปเถิดจ้ะ แต่ก็อย่าลืมอธิบายเรื่องเนื้อนาบุญให้แฟนเขาเข้าใจด้วย แฟนยังอยู่ในสังคมอย่างนั้น ดังนั้นก็ต้องค่อยๆดึงเขา โดยเริ่มต้นจากตัวลูกก่อนให้เลิกและหักดิบในสิ่งไม่ดี จนมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีกระทั่งแฟนสังเกตเห็นนั่นแหละจ้ะ จึงจะทำให้เขาใจเปิด และพร้อมที่จะรับฟังเหตุผลที่ลูกจะอธิบายให้เขาฟังจ้า ลูกก็ควรดำรงสถานภาพกับเขาในฐานะเป็นกัลยาณมิตร ดีกว่าในสถานะแฟน และก็รีบตั้งใจเรียนหนังสือให้จบซะ เพื่อจะได้มีหลักประกัน ของชีวิตในอนาคต อีกทั้งพ่อแม่ของลูกก็แก่ลงมาทุกๆวันแล้ว เราก็จะได้มีโอกาสเลี้ยงดูตอบแทนท่านบ้าง คิดอย่างนี้ก็จะดีกว่านะลูกนะ พี่คนนั้นเขาไม่ได้เป็นพญามัจจุราชหรอกจ้ะ แต่เขาจะเจอพญามัจจุราชตัวจริง แต่ที่เขาบอกลูกอย่างนั้นก็เพราะต้องการจะหลอกลูกให้เชื่อ แล้วก็มีเพศสัมพันธ์กับเขาก็แค่เท่านั้นเองอะไรจ้ะ ที่เขาบอกว่าลูกและแฟนจะไปอบายนั้น ก็มีสิทธิ์ที่จะไปได้ ถ้าผิดศีล แต่ไม่เกี่ยวกับที่เขาบอกเราจ้ะ คือถ้าไม่ทำผิดศีลก็ไม่ได้ไป แต่ถ้าผิดก็ไป ลูกควรจะอยู่ห่างๆกับพี่คนนี้พี่พญามัจจุราชคนนี้ <laughs> อย่าไปคบหาสมาคมด้วย เพราะจะทำให้ชีวิตตกต่ำลงไปเรื่อยๆ แล้วก็จะไปเจอพญามัจจุราชจริงๆให้ต่างคนต่างอยู่จ้ะ กุมารทองที่พี่เขาบอกก็ไม่มีจริง แต่ที่ลูกสัมผัสได้เพราะช่วงนั้นเนี่ยลูกเคลิ้มแล้วก็คิดไปเองเลยจ้ะ ส่วนที่พนาวัดที่ เสียงเขาร้องออกมานั่นน่ะ ก็เป็นเรื่องไม่เกี่ยวกับกุมารทองก็ละเมออะไรขึ้นมาอย่างนั้นร้องโวยวาย คือบางทีร้องแล้วมันสบายใจก็ร้อง คุณพ่อเป็นเบาหวานเพราะเศษกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหาร ไวรัสตับอักเสบบีก็เพราะเศษกรรมสุราจ้ะ คุณแม่ออกดอกเบี้ย5% ต่อเดือน ก็ถือเป็นการออกดอกเบี้ยที่โหดทีเดียวแหละ เขาเรียกว่าออกดอกโหด และเงินที่ได้มาจึงได้มาจากความเดือดร้อนของคนอื่น ทำให้สมบัติมีเชื้อวิบัติจ้ะ เงินก็มักจะมีทางไปหรือทำให้เรามีเรื่องร้อนใจเช่นพี่ชายชอบผลาญเงินแม่นั่นแหละจ้ะ คือเงินมันจะดิ้นรน หาทางออกไปไม่ทางใดทางหนึ่ง ลูกและครอบครัวก็เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาบ้าง แต่ไม่สม่ำเสมอ ดังนั้นจึงทำให้บางชาติก็เจอ บางชาติก็ไม่ได้เจอ ดังนั้นชาตินี้เจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสั่งสมบุญทุกบุญให้เต็มที่ แล้วอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์อย่าได้พลัดกันจ้ะ
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.